สมมุติว่าได้หลายฮะสิทอด นี่เลยพี่น้อง ตัวกะพอดีปานกลางพอดี
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะมาทุ่งนาพี่น้องแคมเพื่อนแม่จอยเพิ่นพี่น้องมาสองคนมื้อนี้กับผู้วงเนาะพี่น้องเนาะ สิมาขุดกระปูพี่น้องปูนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ถ้าว่าได้แบบอันนั้นก็ให้ผู้วงเพิ่นเมื่อกินพี่น้องเมื่อขัวเมื่อหยังนี่แหละเนาะ บางทีได้บ่หลายก็ให้เพิ่นถ้าว่าได้หลายก็ปันกันพี่น้องเนาะเอาเมื่อขัวหั้นนะ กินกับตำบักหุ่งหรือว่าอิหยังนี่ก็แซ่บเนาะพี่น้องปูนาธรรมชาติเนาะแต่ว่าโตหันน้อยๆพี่น้องแต่มันเนาะมาขุดมื้อหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาขุดคือเก่าพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยามแลงนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วเนาะมาสองคนพี่น้องเนาะผู้วงเพิ่น <laughs> นั่งทางนี้พี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
มาสองสาวพี่น้องมื้อนี้เนาะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะว่าได้หรือบ่ได้พี่น้องโดยพี่น้องเปิดภาพมากับพี่น้องเนาะบรรยากาศยามแลงพี่น้องพวก ว้างัวควายพี่น้องเอ้ยเนาะมา ทุ่งนา ทุ่งนาน้อยๆพี่น้องแต่ก็มีกระปูเนาะเด้ อันนี้หญ้ากำลังขึ้น บ่ค่อยมีฮูกระปูปานใดแถวนี้เนาะพี่น้อง ดินมันอ่อนนะพี่น้องไอ้แถวนี้กะ เดี๋ยวสิมาหาขุดเบิ่งเนาะ ได้กะตัวน้อยๆแต่เอามาขัวกะแซ่บเนาะพี่น้อง ผู้วงเพิ่นกะเมื่อขัวกิน มื้อนั้นก็ได้หลายเติบพี่น้องให้ผู้วงเพิ่นเนาะบ่ได้เอานำมื้อนะ เพราะว่าน้องอาตีมาก็ได้กินพี่น้องเอ้ยแม่จอยเพิ่นขัวสู่กินเนาะแล้วก็เลยบ่ได้เอาเลยสิมาขุดอีกมื้อนี้ว่าถ้าได้บ่ได้ก็ให้เพิ่นเมื่อขัวกินคือเก่า มันก็มีพี่น้องพอได้กินอยู่เนาะ ปูกับปูพี่น้องเอ้ยปูนา มาลองขุดเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผู้วงเพิ่นมาตามหลังเนาะ เดี๋ยวน้องอาตีสิมาขุดเบิ่งก่อน มีเสียงสองอันพี่น้องมื้อนี้แบบ มันคือสิบ่หลุดออกเนาะ แป้งใหม่เลย <laughs> เสียมก็อยากเอานั่น เสียมฮักแน่เลย ใครแต่ดินอ่อนเนาะ ดินอ่อนแล้วก็ขุดพอได้พี่น้องดินแข็งไว้ก็บ่ไหว เกือบซับ <laughs> ได้อยู่นะพี่น้อง นี่ โตแบบพอดีขัวเลย ไปมาทางนี้เด้อมาตั้งไว้
ได้
ตั้งไว้ทางนี้ ดินอ่อนอยู่เลย
อ่อนบ่ ตั้งทางใดก็เพื่อน
แม่มาขุดแถวนี้มีหูหิน
มาแบบนี้
ปูมันนี่
ขุดกระปูสองเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
ปูนา มาขุดกับปูนา ธรรมชาติเนาะ ว่าเลิกแท้ได
มันสีนั่นมาเนาะมื้อนี้มีเสียมบ่หลอนที่เนาะมื้อนี้
คือว่าเพิ่นแป้งเลยได้
แป้งหรอบ่
หากว่าเฮานำบ่ได้เอาเสียมมาพี่น้องแบบเฮามา ทางนี้หั่นนะแบบบ่ได้ตั้งใจมา ก็เลยว่ามาลองขุดซะก็เลยบ่ได้เอาเสียมมาแต่เฮือน ว่าเลิกแท้นี่นะ โคตรดียังบ่เห็นอยู่
มาคุบผมบอกผิดแล้ววันนี้
นี่เบิ่ง
มาคุดมือนั่นผัด
นี่ขุดตรงไหนก็ได้
ครบมือ <laughs> กับปูครบมือซับมือนะ เสียมนี่ก็น้อยคักคัก ภายในดินอ่อน
เห็น
ภายในละแป้งละบัดนี้
ได้บ่
แม่น
มาเลิกอันนี้พี่น้อง แม่นอยู่บ่อันนี้กับปู คือว่ากบบ่จัก
แต่ว่ามื้อนี้สิได้อัน กบเขียดประจัก
<laughs> มามือใดก็ได้แต่กระปูพี่น้อง เลิกเท่าใด ยังบ่เห็นอยู่
นี่เห็นแล้ว
ตื่นบ่
ปูพี่น้องเลย
กระปูนะ
ทอดกินนี่ก็แซ่บเนาะเฮ้ย
มันใช่ดอก
มีน้ำมันอยู่เพื่อนนะเมื่อสมมติว่าได้หลายฮะสิทอด นี่เลยพี่น้อง ตัวกะพอดีปานกลางพอดีแซ่บแต่ทอดสำนี้นะ
คือสิบ่แม่น
เพิ่นซับมันนะตัวนี้
คอยซับมันมีสองหูเด้อ บ่แม่นซ้ำขุดไปผัด ขุดผิดเลย มื้อน่ะเด็กน้อยมานำ มื้อนี้มา บ่มีเด็กน้อย
มื้อนี้น้องๆเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียน
มื้อนั้นครับเป็นอะไรอัน พากันเป็นไข้หั้นนะ แล้วบ่ให้ไป
โอ้ กับปูนาตัวน้อยพี่น้องหนีบก็บ่เจ็บ เออ ดีขัวๆเนาะ ขัวกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตื่นเฮ้ย
ตื่นบ่
แม่น โอ้ยอย่าคบอีกได้ ตายไปแล้วบัดนี้ เจ็บได้เออ
ตัวตื่นก็ตื่นตื่นเลย เด้
แม่น ใช่ผู้ใดบัดนี้
มาเบิ่งข้างหลัง เด่น แล้วก็ทางเทิงถูกอะลองมาดู
แป๊บนึงฮะคิดตัวนี้ก่อน
เอามากัน
บัดอยู่ทงหน้าผุนผัดอัน ปูน้อยหน่อยเลย พูดออกมากับมีแต่ตัวน้อยๆเลิกผัดตัวใหญ่ไปจักเลย
อันนี้หาเลิกเนาะ
อยู่แคมทางเสียงรถไกลไปไกลมาอยู่
ได้ยินได้ยินแต่เสียงรถ มาขุดตอนนั้นเพราะว่าได้ไล่ขี่กันมื้อนี้บ่ได้
ตัวน้อยไปจ้าคือน้อยเถอะ
นี่เจอสักทีเนาะ
ตัวหนึ่งคนหูหมดเหรอ
เนาะ ใหญ่อยู่
โบ้อยู่หัวนี่ก็ได้ ครับก็
น้อย เอาแล้วติดอันนี้
เอา
ทำนี่แหละให้แซ่บ
มันน้อยโพดก็คุณกิน
มันอันนั้นเด้ หัวให้แซ่บเลย
ต้นเสนียวพอดีคำหนึ่งเลย แต่มันน้อยเนาะแต่พอดีคำหนึ่งเลยแล้วสำนี้นะ
ตื้นๆซะบางเอาบางโตกะ
แต่คนพูดแล้วแต่คนว่านะ
ยัง บ่ได้กบบ่ได้เขียด
เสียงก็เขาค่ะ แต่เป็นดินทรายอ่อนแห้งเลย
ตื้นได้พี่น้องมันก็บ่ได้เลิกเนาะ
มันตื้นค่อยซับ
ครับแห้งบ่ บ่อันนั้นปานใดก็เอาโลดนะ
นี่เลย
เนี่ยตัวนี้ก็เทิงเลย
นี่
หมุนแท้
ค่อยบ่เห็น นี่แหละ
มันก็ตื้นพี่น้องเนาะเด้โตบางโตก็ใหญ่ๆอยู่นี่
วุ่นวาย การได้ล่างเอาพี่น้อง
เอาโลดเด้อ
ซับมันเลย
เด้นี่ ลองขุดเบิ่งค่ะมันแข็ง อืม เออ
มือทบมือ
มันหนีมือลันลันลัน มันหนีบแห้งกันหนีบแห้งค่ะนะ
ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเลิก
บ่ ตัวหนีบแห้งกันหนีบแห้งโพดพี่น้องโอ๊ย แต่ก็ได้
ลงแล้ว
นี่อ่อนๆแค่นี้นะ
ว่าตัวใหญ่เติบตัวนี้
แถวโคน
เบิ่ง ตัวบักตัวใหญ่
เออค่ะ
เลยพี่น้อง
เห็นบ่ ยับกล้องมาก่อนพี่น้อง มาแป๊บหนึ่งเนาะมันก็ได้ซ้ำนี้ เนาะ มันหมักอยู่แถวแถวอันแคมนี่แหละ
ดินอ่อนค่ะเลย
ตื่นไวตื่นไวว่ะเทิงไวเนาะดินมันบ่แข็ง
เบิ่งคือดินสีแข็งนี่แหละแต่ว่าขุดลงไปนะ เป็นแบบจะคือดินทราย
ต้องมาบ่ได้เขียนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ คือแบบได้ก็ได้แต่ปูนาโอ้โห ตัวน้อยตัวน้อยๆมันหัวเลย
อยู่เลิกแห้ง ตัวน้อยๆนี่
เฮ้ย มันนี่ค่ะมีหอยหอย
นี่บ่
หอยเออ
เอาหลุดแล้ว
หักอะค่ะเอาใส่ขูน
ได้หอยพร้อม
ได้บ้าวดิ
หอยยังก็เพิ่นเขาเอิ้นแบบนี้นะเฮ้ย
หอยอันหอยหวานไอ้หอยเชอรี่บ่ บ่แม่นบ่
น่าจะแม่น ใช่ อยู่ตรงไหน ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เพราะว่าฉันมีเสียมแล้วไม่หลอดอีกแล้ว นี่บ่ ผูไว้นี่เลยถือไปนั่น
พอดีพี่น้องพูดกันง่ายๆเนาะ ผู้วงเพิ่นขุดพี่น้อง ขุดคักเนาะ นี่มันบ่แข็งปานใดเบิ่งนี่ ก็เลยมาขุดในเบิ่งนี่ ที่บ่เสียแท้ ตื้นที่ตื้นบ่มีเลย
มาสิ เดี๋ยวข่อยเปลี่ยน วิธีดินใส่
ว้า จะแม่นตัวน้อย ข้าวนี่ก็ไม่จ่อยก็คืองาม ได้ตัวใหญ่แล้ว เออ ค่อยตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลย ตื้นเลยตัวใหญ่ค่ะเนาะ
นี่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ต้องฮู้เก่า
คืนนี้ก็คือสิมาแต่กระโปรง
คือเก่า พอดีขุดพี่น้อง คัก พอดีขุด ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พอดี ว่า ย่านแต่อันนี้อยู่
โอ้ย มากข้างหน้าเขาเลย เออ
ย่างผมก็เหี่ยวแล้ว
อ้าว ขุดไปขุดมาก็เมื่อยพี่น้อง อันนั้น มันเลิก
แถวนี้ก็มี ยากผมก็เหี่ยว เด้ แป๊บเดียว แป๊บเดียวพี่น้อง ได้หลายเติบ โอ้ เมื่อยบ่
เมื่อยตัวนี้นะ
มันเลิกเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอขุดได้ไหวอยู่ ปูนา ปูนา มาขุดปูคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะ
กินผงใส่ตัวเอง
ปูธรรมชาติพี่น้อง มีตัวน้อยๆเนาะพี่น้อง พอดีขัวทำน้อยๆหั้นนะ ตัวบ่ใหญ่ กะปูธรรมชาติพี่น้องเอ้ย พวก ระวังแต่มันหนีบมือเนาะ แต่ว่าเฮาเคยจับเลย ไปขัวไปหยังก็ได้ มันน้อยหลายมันก็แจ่วบ่ได้เนาะ มีแต่ทอดพี่น้อง เด้ ฮูมันน้อยๆนี่ ฮูเขียดบ่ได้มี มีแต่อันนี้หากะปูเนาะ ฮูน้อยๆนี่ก็เวลาขุดน่ะโตน้อยๆ อุ้ย เกลี้ยงๆนี่ จังว่าเขียดบ่จักเนาะ นี่คือเขียดแฮง ฮูได้เกลี้ยงนะ เขียดเข้าเพิ่นว่า อากาศหนาวพี่น้อง ผู้วงเพิ่นก็ขุดเป็นขุดเลย มาเลาะขุดกะปูพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งนาเนาะ ขุดยามใดก็พอได้กินพี่น้องเอ้ย ได้อยู่แต่ละเทื่อ น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง สิมาหาขุดต่ออีกเนาะ ครูวงเพิ่นกำลังขั่วพี่น้องตอนนะ อันกะปูอันที่ว่ามื้อนั้นน้องราตรีให้เพิ่นเนาะพี่น้อง อันจักหอยอีหยัง ขุดได้แล้วก็พอดีให้เพิ่นเมือขั่วพี่น้อง น้องราตรีบ่ได้เอานำมื้อนั้นก็เพิ่นหากะขั่วกินเพิ่นว่า เดี๋ยวสิหาขุดอีกพี่น้อง บัดนี้ก็หาเลาะขุดแถวทุ่งนานี่เนาะ มื้อเช้านี่ก็แม่จ้อยเพิ่นมาขุดพี่น้องก็ได้เนาะ หลายเติบ เพิ่นขั่วให้ช้างกินเว็นนี่ มาอันนี้ก็น้องราตรีก็มาขุดอีก โอ้ เป็นพวงอยู่ โตน้อยๆ เนาะ แต่ว่าแซ่บพี่น้อง มันกะปูธรรมชาติ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ แบบว่ากะปูอันเพิ่นขายตลาดน่ะมีโตใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง มันก็บ่อยากมันปานใด อันนี้เนี่ยกะปูยามนี้เฮาขุดในทุ่งนามันก็แซ่บพี่น้องเนาะ โดย เดี๋ยวก็สิ ครูวงเพิ่นก็ขุดอยู่พี่น้องตอนนี้ก็เนาะ น้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันมาขุดกะปูสองคนพี่น้องเอ้ย มาก็ยังบ่ทันเฮ็ดอิหยังเนาะ ทางช่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่ ก็เลยว่าพากันมาขุดกะปู พอได้ขั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเนาะ โดย ก็มื้อหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทุกมื้อหลายกะ มันยังบ่ทันขวดขวยพี่น้อง <laughs> มันโตน้อยๆ เนาะ เผื่อมันสิใหญ่มันกะอันนั้น บ้ามื้อคือแม่จ้อยเพิ่นนี่ก็มาขุด เพิ่นบ่ได้มาขุดทุกมื้อพี่น้อง อันนี้ก็วานนี่ก็บ่ได้มาเนาะ มามื้อก่อนนั่น โดยเอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ